ให้มันนั่งอย่างนี้ หา ไม่มานั่งชมบรรยากาศ นั่งยาก อย่าเล็กก็อย่าเล็กก็อย่าเล็ก โอ้ยหลักฐานไม่ได้กินข้าว
ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวแล้วก็ผัด ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วหมูหนึ่ง ข้าวกะเพราไข่ดาวหนึ่ง ข้าวกะเพราไข่ดาวหนึ่ง
สั่งสองอย่างแต่แกจะกินอะไรก็สั่งกะเพราไก่ไข่ดาวแล้วก็ผัดซีอิ๊ว
กะเพราไก่ไข่ดาวอีกหนึ่ง กะเพราไก่ไข่ดาว
จะถ่ายทำให้
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
กดยังเนี่ยกดแล้วนะ
ตลาดสามตลาดน้ำสามพันนามที่หัวหินนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตอนนี้เราก็มาพาคณะครูมา ชมก๋วยเตี๋ยวนะครับ บริเวณ ตลาดน้ำสามพันนาม ก็เย็นดีนะครับก็จะเป็น ร้านของไม่ใช่ของเก่าของปัจจุบันเลยแต่ว่าเอามาจัดรวมๆกันก็เป็นที่รับประทานอาหารแล้วก็ มีขายเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับมีของเก่าๆบ้างนะครับ แล้วก็มา เป็นครั้งแรกของผมครับที่มา เที่ยวชมบริเวณนี้ เคยเห็น ในฉากหนังดาวเกี้ยวเอละครดาวเกี้ยวเดือนนะครับไอ้ดาวเคียงเดือนก็มีอยู่ด้วยก็ถือว่ามาตามรอยดาวเคียงเดือนกันแล้วกัน ขอบคุณครับ Thank you.
ตรงไหน ไหนคะเชียงเดือนตรงไหน